สวัสดีสมาชิกนะครับชวนชมรถใช้งานสวยๆสภาพงามๆหนึ่งคันนะครับราคาหลักหมื่นสภาพสุดแจ่มเลยครับคันนี้ Honda City นะครับชมเซทเอนะครับมือเดียวป้ายแดงปี2005เครื่องพันห้าเกียร์ออโต้น้ำมันล้วนนะครับสีสันสวยงามเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ช่วงร่างไม่ดังเอกสารครบนะครับ79,000บาทนะครับ79,000บาทรถพร้อมขับพร้อมขายเอกสารครบพร้อมโอนมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับอยู่แถวโรงพยาบาลคลองสามวามินบุรีกรุงเทพนะครับอยู่มินบุรีกรุงเทพนะครับ เน้นโทรเจราจาโทรสอบถามได้เลยนะครับโทรได้ติดต่อได้นะครับขอรูปขอคลิปขอวิดีโอได้เลยครับรถสภาพส,สวยๆแบบนี้นะครับที่เหลือสมาชิกพิจารณาเลยครับเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับกับราคาหลักหมื่นลดคัดเช็คเก็บงานนะครับสีสวยสภาพดีภายนอกภายในงามนะครับคันนี้กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้านะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์เอกสารครบภาษีไม่ขาดนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเลยนะครับใครกำลังหารถใช้งานนี่ครับชม z x นะครับปี2005เป็นรถบ้านมือเดียวลำดับที่1เลยนะครับใครที่สนใจนะครับคันนี้สวยๆนะครับพวงมาลัยมันตีฟังก์ชันนะครับกระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้าเบาะหนังสวยๆนะครับเครื่องพันห้าเกียร์ออโต้น้ำมันล้วนนะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับรถสีสันสวยงามเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์มาชมมาเช็คตัวรถทดลองขับนะครับอยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับจัดไปครับ7 0 0มื 90,000บาทนะครับนำรถไปใช้งานได้อย่างสบายใจรถสวยสภาพครบจบเน้นใช้งานหาเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับสมาชิกนะครับคัดไม่เก่งเช็คไม่เอ็นดูไม่ได้เราคัดเราเช็คครับถึงจะราคาหลักหมื่นแต่สภาพสุดคุ้มแน่นอนรถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับเอกสารครบพร้อมโอนรับประกันการ,การโอนนะครับโอนได้ทั่วไทยนะครับ นี่เลยครับสวยๆนะครับเครื่องพันห้านะครับน้ำมันล้วนนะครับเป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกได้เลยครับรถสีสันสวยงามภายนอกก็งามภายในก็งามรุ่นนี้กินน้ำมันไม่แรงไม่แพงนะครับเครื่องพันห้าเกียร์ออโต้นะครับแล้วก็ไม่เคยติดแก๊สรถสวยสวยสภาพดีๆที่เหลือมาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ ีครับคู่มือยังอยู่นะครับกุญแจ2ดอกครบรถสวยรถดีคัดเช็คเรียบร้อยปี2 5 0 5รถบ้านมือเดียวไม่ประมาณ2 1 0 0 0 0กิโลเมตรนะครับ210,000กิโลเมตรถือว่าใช้น้อยมากๆนะครับสำหรับปี2 5 0 5นะครับเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับมาชมเช็คทดลองขับจะตัดสินใจได้อย่างแน่นอนนะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับอย่างอะไรอยู่ครบรถโดยรวมสวยเอาไปใช้งานต่อได้นะครับ เอาไปใช้งานก็ลองชมนะครับมีอีกหลายคันนะครับที่เป็นราคาหลักหมื่นจากพี่คนนี้นะครับที่ลงไว้นะครับจากมินบุรีนะครับอยู่แถวโรงพยาบาลคลอง3วามินบุรีกรุงเทพนะครับคันนี้7,9,000บาทนะครับรถซื้อไปใช้ได้เลยไม่ต้องวนหาที่เก็บงานนะครับพอคัดเช็คแล้วก็เก็บงานมาเรียบร้อยคัดสวยมาเลยนะครับคันนี้เป็นมือเดียวป้ายแดยงสวยๆส,สภาพดีๆ โฉม ZX สีบอลทองนะครับล้อก็ยังเดิมโรงงานเลยนะครับแบบนี้นะครับเอาไปใช้งานนะครับสภาพเดิมๆนี่แหละครับตั้งแต่ปี2005นะครับก็ไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อพิกคว่ำนะครับเอกสารครบพร้อมโอนรับประกันการโอนนะครับซื้อไปใช้งานได้อย่างสบายใจแน่นอน